สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานอาจจะมีปัญหาติดขัดนิดหน่อย บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ราบรื่นไม่คล่องตัว ขอให้คุณค่อยๆจัดการกันไป แต่สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร เช่น ค้าขายอาหาร คนที่เป็นพ่อครัว เป็นคนทำงานฝีมือต่างๆ เรื่องงานก็ค่อนข้างดีนะคะ สามารถใช้ทักษะความสามารถของตัวเอง สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดี ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น ขอให้คุณอย่าใจร้อนนะคะ ให้มีสติทำอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบ แล้วงานจะลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน วันนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ขอให้อยู่นิ่งๆสักพักค่ะ รอดูจังหวะที่ดีกว่านี้นะคะ การเงิน ก่อนหน้านี้ถ้าการเงินไม่ค่อยดี ก็ให้สบายใจได้นะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การ present ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยค่ะ จะมีงานมีเงินเข้ามาให้เราได้เรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการเรียนก็ได้นะคะ หรือการหาคอร์สสั้นๆ เรียนเพื่อพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะ เช่น การไปลงคอร์สเกี่ยวกับการพูด หรือการไป take course อะไรสั้นๆ เพื่อไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถือว่าดีนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยหวานกันเลยค่ะ ต่างคนต่างไม่ค่อยสนใจกัน ไม่มีเวลาให้กัน แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ว่าเขาจะไปมีใครหรือเปล่า เพราะดูแล้วนะคะ เขาแค่ยุ่งเรื่องงานหรือยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ หรือถ้าคู่ไหนมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ขอให้นิ่งๆเงียบๆไว้นะคะ แล้วลองพิจารณาตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า ให้ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะ และสถานการณ์ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะยังต้องโฟกัสในเรื่องของงานไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของความรักมากนักค่ะ ให้ก้มหน้าก้มตาทำงานไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาคนนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเองค่ะ สุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่เป็นอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นโรคเดิมๆ โรคเก่าๆที่ติดตัวเรามาค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีโรคประจำตัว ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นของมีคมต่างๆค่ะ เรื่องของโชคลาภมีเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนรอบตัว อาจจะได้ยินใครเขาพูดอะไรกัน หรือลองไปสังเกตนะคะ ถ้าคุณเห็นตัวเลขอะไรซ้ำๆ ก็ให้โฟกัสไปที่ตัวเลขนั้นล่ะค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 6 ค่ะ